เมียงค่ะมาดูกันค่ะวันนี้นะคะเราก็สั่งกิมจิจีเกไปนะกินแบบเบสิกเลยชนะแพ้กันอยู่ที่ที่รสชาติของอาหารแบบเบสิกนี่แหละว่าใครจะอร่อยกว่ากันนะคะแล้วก็สั่งไอ้นี้ไป นัดจีบกึมเนาะนัจีบกึมอันนี้ผัดเผ็ดปลาหมึกแล้วก็จับแชร์นี่นะคะมาดูว่าจะอร่อยไหมมาแล้วนะคะอันนี้ผัดเผ็ดปลาหมึกนะแล้วก็เครื่องเคียงก็สวยงาม เป็นผัดเผ็ดหนวดปลาหมึกนะคะลองกินกันอนรสชาติดีมากจริงจริงนี่จะบอกว่าจับแชร์อร่อยมากเลยอ่ะร้านนี้อยู่ข้างๆกับควังฮันล,ลูนะ ลองชิมดูนะคะม,มันต้องอย่างนี้่อยออริจินอลเครื่องเคียงก็อร่อยนะคะอร่อยเลยแหละแล้วก็สะอาดแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ Get the vibe right Don't feel like having a butt light A tequila with some salt and lime Oh my Am I alright? Thanks for asking doing just fine Can I say that you're looking real nice We'll have to chat right now before I get high When you came to my eyes I feel like I'm on cloud nine You bang harder than 4th of July I think I can go all night Yeah The way you bite your So stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.